คลิปนี้รีวิวลำโพง Sherman รุ่น APS 105 อธิบายคอนเซปต์ให้ฟังก่อนครับว่าสิ่งนี้คืออะไร มันไม่ใช่ลำโพงธรรมดาทั่วไปนะไอ้สองเริ่มตั้งแต่ลำโพงตัวนี้เนี่ยเขามีแบตเตอรี่ในตัวครับ และรองรับการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธจะต่อกับมือถือเครื่องเล่นเพลงอะไรก็ตามแต่เลย และแน่นอนครับเขามี input ให้ 2 พอร์ตด้วยกัน พอร์ตแรกคือต่อกับพวกเครื่องดนตรีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าเบส กลองไฟฟ้าคีย์บอร์ด หรืออะไรก็ตามแต่ครับ ที่ส่งเสียงออกมาได้ลำโพงเขามีเครื่องขยายเสียงในตัวเร่งเสียงเล่น gain ได้ตามใจ และอีกพอร์ตหนึ่งครับรองรับการต่อไมค์สาย รูปแบบแจ็ค TRS ก็เอามาเสียบเข้าไปได้ครับ โดยที่เขามีเอฟเฟกต์เสียงร้องด้วย มาครบเลยตั้งแต่ Repeat Reverb และก็ Echo โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยลำโพงยังรองรับการปรับตั้งค่า EQ ครับ 3 ย่านเสียงหลัก Low Mid High ปรับได้ตามใจ ถ้าให้ผมสรุปแบบไวๆนะครับว่าลำโพงอันนี้เนี่ยเหมาะกับใคร 1 เลยครับ นักดนตรีเปิดหมวก ครูสอนดนตรีนอกสถานที่ รวมไปถึงคนจัดอีเวนต์ตามงานต่างๆ เจ้าของพูลวิลล่า แล้วก็คนที่ชอบร้องคาราโอเกะก็น่าจะถูกใจ เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกถึงวิธีการใช้งาน และก็ฟังก์ชันต่างๆ กันเลยดีกว่า บอกไว้เลยว่าดูคลิปนี้ไม่ผิดหวังครับ เน้นอธิบายไม่เน้นขายของอยากพูดรายละเอียดเยอะๆ ดูให้จบแล้วกัน one two one two hey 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 hey
จะเก็บไว้ในความฝัน เสมอไป เสมอไป ลาลาลา ลา ไง
เริ่มจากเรื่องแรกครับสำคัญลำโพงรุ่นนี้เนี่ยหนักเท่าไหร่จากสเปคแล้วนะครับ 11.5 กิโลกรัมพี่ๆนักดนตรีน่าจะเข้าใจว่าแอมป์กีตาร์เนี่ยมันหนักประมาณไหน ซึ่งตัวนี้ก็ใกล้เคียงกับความเป็นแอมป์กีตาร์มากๆ และลำโพงตัวนี้เนี่ยเราจะวางพื้นกับตั้งโต๊ะได้อย่างเดียว งั้นหรือพลิกดูที่ด้านล่างของตัวลำโพงเนี่ยเราจะเห็นเป็นรูช่องสำหรับใช้กับขาตั้งลำโพง PA ขนาดว่านี่คือหน้าตาเหมือนแอมป์กีตาร์แต่บอกแล้วไม่ใช่ลำโพงธรรมดาครับ สังเกตว่าตอนนี้กำลังเปิดเครื่องอยู่นะครับ ขึ้นเป็นไฟสถานะกำลังรอเชื่อมต่อบลูทูธอยู่ โอ้ยแขนจะหัก ด้านหลังตู้เนี่ยดูกันดีๆแล้วผมยังไม่ได้เสียบสายอะไรเข้าไปที่ตัวลำโพงเลยนะ ซึ่งอุปกรณ์ในกล่องนะครับจะประกอบไปด้วยสายไฟ 2 รูปแบบเส้นดำแดงอันเล็กๆ ที่เป็นปากคีบจระเข้อันนี้เนี่ยใช้เข้ากับแบตเตอรี่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่รถยนต์ก็ได้ หรือแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมแรงดัน 12 โวลต์ใช้งานร่วมกันได้หมดเลยนะครับสายรูปแบบที่2นะครับอันนี้เป็นปลั๊กที่ใช้กับไฟบ้านเป็นหัวปลั๊กกลมๆแบบนี้นะครับมันยาวเพียงพอที่จะลากตู้ไปไหนมาไหนก็ได้นะครับปลั๊กอยู่ไกลก็เสียบลากมาได้ เท่ากับว่าเจ้าตู้แอมเฮ้ยไม่ใช่ ตู้กีตาร์เฮ้ยไม่ใช่ ตู้ลำโพงอันนี้เนี่ยใช้ไฟได้2 step ไฟบ้านก็ได้ ไฟแบตเตอรี่ 12 โวลต์ก็ได้ บอกแล้วไม่ใช่ลำโพงธรรมดานะไอ้สองนอกเหนือจากนั้นนะเขายังมีพอร์ต Input เรื่องของเสียงเนี่ยเพิ่มเติมอย่างเล็กน้อยก็คือเป็น RCA แดงกับขาว R กับ L นะครับสามารถมา Input ด้านหลังตรงนี้ได้ และก็ยังรองรับพอร์ต Optical ด้วยสำหรับคนที่มีเครื่องเสียงระดับดีๆ ก็จิ้มตรงๆมาที่ตัวลำโพงรุ่นนี้ได้ครับ ยกทีก็เสียววูบทีกลัวแขนหักเขามีดอกลำโพงขนาด 10 นิ้ว 4 โอห์มอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ แต่ก็ต้องบอกก่อนครับว่าสเปคที่เขาเขียนเนี่ยอาจจะใส่มาไม่ครบ เพราะว่าสิ่งที่อยู่ใต้ตัวหน้ากากอันนี้ถ้าเกิดว่าง้างแกะออกมาได้นะเขาจะมีเป็นลำโพง sub bass ที่อยู่ตรงกลาง และลำโพงที่เป็นขับเสียงแหลมอยู่ตรงขวาบนและขวาล่างครับ เจ้าลำโพงตัวนี้นะครับด้วยความที่ว่าเขาออกแบบมาใช้ภายในบ้านในห้องซ้อมในห้องอัด หรือใช้ในกลางแจ้งก็ได้กำลังขับของเขาอ่ะให้มามากถึง 150 วัตต์แบบปรับสูงสุด ตอนที่ผมไปทดสอบเปิดเพลงก็ตาม หรือว่าจะ cover กีตาร์แล้วร้องไปด้วยก็ตามเนี่ยเปิดความดังแค่ประมาณเที่ยงตรง หูแทบแตกครับคุณผู้ชม ดังมากเทียบเท่ากับลำโพงกลางแจ้งเล่นๆเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้ลำโพงเสียงดังอ่ะตัวนี้เป็นอีกหนึ่ง choice เบื้องต้นเนี่ยเราเปิดลำโพงขึ้นมาจะเป็นโหมดบลูทูธครับไอ้ตรง front panel ตรงนี้นะครับจะมีอยู่ 2 พอร์ต พอร์ตแรกนะครับก็เป็น USB Type A รองรับการเอาแฟลชไดรฟ์เนี่ยหรือว่า thumb drive เนี่ยเอามาเสียบ แล้วมันมีไฟล์เสียงอยู่ด้านในก็สามารถกด play กดข้ามเพลงได้นะครับ คนทำอีเวนต์น่าจะถูกใจเพราะว่าไม่ต้องหาคอมพิวเตอร์มาเปิดไฟล์ไง แล้วก็รูปแบบที่2นะครับเราใช้ SD card ขนาดเดียวกับกล้องดิจิตอลเนี่ยเอาไฟล์เสียงเก็บไว้ในนั้น แล้วก็เอามาเสียบอ่านจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน front panel มีปุ่มกดสำหรับข้ามเพลงเล่นเพลงอะไรให้ครบถ้วน แต่ว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่ผมข้ามไปเลยไม่ได้พูดถึงก็คือเจ้าลำโพงตัวนี้มีรีโมทมาให้ด้วยครับ โดยที่รีโมทของเขาเนี่ยคำสั่งครบถ้วนมาก ไม่ว่าจะเป็นการย้ายไปโหมดบลูทูธไปโหมดการฟังวิทยุ FM นะครับ ย้ายไปโหมด SD card USB หรือย้ายไปโหมด AUX ที่เป็นการเสียบผ่านสาย RCA ด้านหลังเนี่ย สามารถเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้ข้ามเพลงหยุดเพลง เพิ่มเสียงลดเสียงจากรีโมทของเขาได้ลำโพงตัวนี้เขามีเครื่องขยายในตัว แล้วก็มีตัวซอฟต์แวร์ย่อมๆนะครับใส่เข้ามาให้ตั้งแต่ต้น การปรับ EQ เนี่ยเขาแยกย่อยออกมาเป็นแต่ละปุ่มก็คือ low mid high อย่างที่บอกไป แต่ว่าจริงๆแล้วเขามีระบบ DSP ครับ ชื่อเต็มๆคืออะไรนะ ไปหา Google แป๊บ คือพอเรากดปุ่มเจ้า DSP เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนโหมดของเสียงครับเขามี preset มาให้คุณเลือกประมาณสัก 5-6 รูปแบบมั้งก็มี pop มี rock มี clear มีแจ๊สมี low cut มี high cut อะไรประมาณนี้นะครับ เอาแบบว่าปรับตามที่คุณนิวชอบปรับแบบไหนอธิบายง่ายๆแบบนี้ครับ ไอ้เจ้า DSP เนี่ยผมเลือกที่เป็นแบบ low cut เอาไว้ ก็คืออะไรที่เป็นเสียงต่ำเสียงทุ้มเนี่ยผมตัดออกนะครับ ให้ DSP มันจัดการ แต่ผมไปเร่งในฝั่ง EQ EQ เนี่ยผมจะปรับเป็นเสียงต่ำ10 เสียงกลาง 5 เสียง high 10 ครับ10 5 10 แบบนี้ ถ้าเป็นแบบ Digital EQ ก็หน้าตาคล้ายๆกับระฆังหงายแบบที่หลายๆคนทำกันนะครับ จะรู้สึกได้ว่ามีความกระแทก มีความ attack ความ punch และเสียงย่านกลางเนี่ยไม่เวอร์วังไม่ถมเกินไป เสียงแหลมเนี่ยก็รู้สึกใส่กิ้งชัดเจนนะครับ เอาเป็นว่าใครที่เชื่อมั่นว่าการปรับของผมเนี่ยมันฟังแล้วเพราะลองไปปรับตามกันดูแล้วกัน สิ่งที่เวอร์วังอลังการล้านแปดนะครับ เอาจริงฟีเจอร์เนี้ยทุกวันนี้ลำโพงบลูทูธทำมาเหมือนกันหมดครับ แต่ <laughs> ย้อนกลับมาอีกที ใหญ่ในระดับนี้ แต่เชื่อไหมมีฟังก์ชัน True Wireless มาให้ด้วยครับ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อตู้เดียวแล้วรู้สึกว่ามิติเสียง มันก็แค่เสียงโมโนทั่วๆไป คุณสามารถซื้อลำโพงโมเดลเดียวกัน 2 ตัว และเอามาต่อเป็นลำโพงคู่ได้ด้วยครับ คราวนี้สำหรับพี่ๆที่เป็นนักดนตรี cover เปิดหมวกหรืออะไรก็ตามแต่ครับ ไมโครโฟนที่เขาให้มาเนี่ยเป็นรูปแบบไร้สายครับ สามารถกดครั้งเดียวแล้วเปิดติดได้เลยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ่ะ ง่ายไม่ยากไม่ต้อง set up อะไร ซึ่งวิธีการที่เราจะใช้งานเนี่ยเราจะต้องใส่แบตเตอรี่ขนาด AA จำนวน 2 ก้อนครับ วิธีการจัดเก็บไมโครโฟนของเขาก็ไม่ธรรมดาครับ นี่คือตัวคล้องเกี่ยวไมโครโฟน หน้าตาแบบนี้ชึ่งแล้วเขาจะเอาไปติดตั้งตรงด้านหลังตู้ลำโพงครับ แล้วก็ถือทั้งเซตเนี่ยกลับไปที่รถ แล้วก็บึ่งรถกลับบ้านไปนอนพักผ่อนได้เลย ง่ายดี ไม่ต้องหากระเป๋าเก็บแยก อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดมาแล้ว การที่เราจะพูดถึงว่าร้องและเล่นดนตรีไปพร้อมๆกันเนี่ย ผมก็เลยมีบททดสอบหนึ่งเอามาทำให้คุณดู คนที่ร้องและเล่นกีตาร์ไปด้วยเนี่ยเขาก็เล่นไปตาม step ตามสไตล์เขาครับ แล้วผมจะอัดเสียงจากหน้าตู้ลำโพงเนี่ยให้คุณฟัง โดยที่ผมจะปรับ balance เสียงจากตู้ให้เสร็จเรียบร้อย ไม่ไปแต่งไปเติมอะไรจากตัวโปรแกรมในคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ นั่นจะเป็นเสียงจริงๆ ที่คุณจะได้ยินจากหูของคุณ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างกันก่อนเลยดีกว่า
มองฉันหน่อย เธอนั้นคอยหลบตาฉัน จากวันวานที่ผ่านไป เธอยิ้มไม่บ่อย ส่วนฉันเริ่มจะเหนื่อยล้า กับปัญหาที่ฝังใจ ดังนี้ไม่มีทิ่มแทง ช้าๆมันจางลงไป ดังนี้ ไม่มีเรี่ยวแรง ไม่อยากแกล้งว่าไม่เป็นไร อยู่ๆก็มีแต่น้ำตา จิตใจก็เริ่มอ่อนล้าและมันลายหายไป ช่วยบอกกันทีได้ไหมฉันทำสิ่งใด ถึงต้องมาเจ็บช้ำ อยู่ๆก็มีแต่น้ำตา จิตใจก็เริ่มอ่อนล้าและมันลายหายไป ช่วยบอกกันทีได้ไหมฉันทำสิ่งใด ถึงต้องมาเจ็บช้ำ
เราได้ยินได้ฟังตัวอย่างเสียงไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาอธิบายสิ่งที่ฟังไปเมื่อกี้เพิ่มเติมนิดนึง ในฝั่งของ Input ที่เป็นกีตาร์นะครับ เขาจะไม่ได้มีเอฟเฟกอะไรให้เราเลย ไม่ว่าจะเป็น Overdrive ไม่ว่าจะเป็น Noise Gate นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับ EQ แหลมกลางเบสอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ให้มาในฝั่งของตัวตู้ลำโพงนะ ถ้าคุณอยากจะปรับแต่งเสียงใดๆก็ตามจากกีตาร์ของคุณจากเครื่องดนตรีของคุณเนี่ย คุณต้องไปปรับแต่งมาก่อนที่จะมา input เข้าตัวลำโพง ยกตัวอย่างเป็นกีตาร์โปร่งของผมอันนั้นคือโปร่งไฟฟ้าที่เขาจะมี EQ ในตัวครับ แหลมกลางเบสปรับได้นะ ปรับให้เสร็จแล้วก็มาเสียบเข้าตัวลำโพง เขาก็จะทำหน้าที่ขยายเสียงเท่านั้น สามารถปรับความดังความเบาได้แค่นั้นเลย ไม่ได้มีเอฟเฟกต์มาให้ แต่ว่าในฝั่งของไมโครโฟนครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไร้สายที่แถมมาให้ หรือจะเป็นไมค์สายแจ็ค TRS ที่มาเสียบเข้าตรงพอร์ตอันนี้เนี่ย คุณสามารถ EQ มันได้ ไม่ว่าจะเป็นเสียงให้แหลมขึ้น เสียงให้ทุ้มต่ำขึ้น สามารถปรับได้ครับ และในฝั่งของเอฟเฟกต์เนี่ยมันน่าสนุกตรงที่ว่านี่คือเอฟเฟกต์ร้องของแท้ที่ใช้ตามงานแสดงสด ยกตัวอย่างอันแรกสุดครับ สิ่งนี้เรียกว่า Reverb ฮัลโหล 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 แต่ถ้าเกิดว่า Reverb ยังไม่ถูกใจ เราก็เพิ่มในฝั่งของ Repeat เข้าไป Repeat เนี่ยเขาก็จะทำซ้ำเสียงของเรา เช่น สวัสดีครับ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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอะไรแบบนี้ตามที่เราเคยได้ยินตามงานวัด แต่ยังไม่จบครับ เขายังมีเอฟเฟกต์อันสุดท้ายที่เรียกว่า Echo ซึ่ง Echo เนี่ยจะอยู่ในลำโพงบลูทูธรุ่นทั่วๆไปที่เสียบไมค์ได้ ส่วนใหญ่จะให้อันนี้มาตัวอย่างเสียงมันก็ประมาณนี้ครับฮัลโหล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  ฮัลโหลฮัลโหล อะไรประมาณนี้ ซึ่งถามว่าตอนที่ผมอัดเสียงเมื่อกี้นี้ที่ได้ฟังไปอ่ะได้เปิด Reverb Repeat Echo ไหม เปิดนิดนึง คือแค่คุณหมุนมาประมาณสักจึ๋งเดียวอะ Reverb มันก็มากไปแล้ว Repeat มันก็มากไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมเปิดแค่นิดเดียวจริงๆ ถ้าใครไปสับประโดนเปิดเยอะๆเนี่ย ผมถามก่อน คุณฟังรู้เรื่องไหม คือเปิดนิดเดียวก็พอช่วย support ตัวนักร้องลากเสียงได้ดีนิดหน่อยแค่นี้พอแล้ว ซึ่งแอมป์กีตาร์ส่วนใหญ่เนี่ย ตั้งแต่ผมเคยเล่นดนตรีกับวงสมัยมัธยมมา ก็ยังไม่เคยเห็นตู้ไหนมี noise gate ในตัว แต่ถ้าเกิดว่า Sherman จะเพิ่มเข้ามาเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับพี่ๆนักดนตรี เสียบปุ๊บใช้งานเสียงกลิ้งได้เลย แล้วก็ตู้แอมป์กีตาร์จริงๆเนี่ยบางรุ่นเขาจะมีเอฟเฟกต์ overdrive ในตัวใช่ไหมรุ่นนี้ก็อยากจะคาดหวังให้มีครับไหนๆก็ทำรูปทรงให้เป็นหน้าตาเหมือนคล้ายๆกับของที่นักดนตรีต้องซื้ออยู่แล้วเนี่ยยิ่งมีเอฟเฟกต์ overdrive มาให้กดเปิดปิดได้โอ้แจ่มเลยครับอันนี้เป็นความเห็นเฉยๆนะครับเป็นสิ่งที่คาดหวังว่าถ้าอยากจะได้ครบๆอีกสัก2ฟังก์ชันแล้วกันแต่เท่าที่มีก็ครบมากพอแล้วนะครับสคริปต์ที่ผมเขียนเนี่ย3หน้า A4 ได้โอ้โหนี่ยังละเอียดไม่พออีกเหรอและสิ่งหนึ่งครับที่ลืมไปเลยก็คือรูแจ็คตรงนี้เนี่ยเขามี 3.5 มิลลิเมตรให้เราสามารถเสียบหูฟังหรือว่า headphone ได้ด้วยครับซึ่งเหมาะสำหรับคนที่อยากจะต่อซ้อมกีตาร์ซ้อมเบสอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่อยากจะให้ดังออกลำโพงเพราะว่ามันอาจจะเสียงดังคนอื่นใช่ไหมเราก็ซ้อมกับตัวเองด้วยการใส่หูฟังครอบหูหูฟัง in-ear อะไรก็ตามแต่เอามาเสียบเข้ากับแจ็ค headphone เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าสามารถซ้อมเครื่องดนตรีได้โดยที่ไม่รบกวนคนอื่นครับอันนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกว่าเหมาะสำหรับครูสอนดนตรีคุณคิดว่าลำโพงรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ราคาเท่าไหร่กับสิ่งที่ทำได้มันไม่ใช่ลำโพงธรรมดานี่คือลำโพงที่ฟังก์ชันเยอะจริงๆคล้ายกับตู้แอมป์กีตาร์มากๆแต่ขายแค่ 1,990 บาท ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมองแล้วเฮ้ยอยากได้แต่ตังยังไม่พอ คุณสามารถผ่อนผ่านบัตร เขามีโปร 0% 10 เดือน มีการจัดจำหน่ายออนไลน์ทั้ง Shopee และ Lazada ครบถ้วนมาก ๆ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปสามารถเข้าไปดูรายละเอียดด้วยตาตัวเองได้เลย และหากว่าคุณอยากจะลองด้วยหูของตัวเองก่อนเนี่ย คุณเอากีตาร์ไฟฟ้า เอาเบสไฟฟ้า หรือคุณจะยกคีย์บอร์ดไปที่ร้านเหล่านี้ก็ได้ครับ ลองด้วยตัวเองก่อนแล้วค่อยซื้อก็ได้ เพราะว่า Sherman บอกทำได้ใช่ไหมล่ะ ซึ่งเขามีขายกับตัวแทนแล้วก็dealer ทั่วประเทศในไทย เยอะมากเลยนะ และเป็นห้างชั้นนำทั้งนั้นเลย สินค้าทุกรุ่นของแบรนด์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงไซส์เล็ก ลำโพงพกพา ลำโพงใหญ่ ลำโพงปาร์ตี้ มากน้อยแค่ไหนราคาเท่าไหร่ รับประกันให้เลยครับ 1 ปีเต็ม ซื้อไปแล้วเชื่อมต่อไม่ได้เสียงแปลกแตกแตกปรับไม่ได้ไม่เหมือนในคลิป ก็สอบถามทาง Sherman Official Store ได้เลยนะครับ ทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปทดลองการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ใช้อย่างไร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและดูคลิปนี้จนจบ โอ้โห ยินดีมากๆ ลาทุกท่านไปก่อนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ